แล้ววันนี้นะฮะตั้งแต่เราปูมาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะแฟนๆมารอกันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวนะฮะไม่เสียเวลาพบกับหนุ่มคนนี้เลยมากความสามารถน้องมิวครับผมสวัสดีครับมิว
น้องมิว
สวัสดีครับ
ศุภศิษฏ์คร
สวัสดีคร
ผม
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ พอจะมีเวลาไหมคะวันนี้พี่ตุ๊กกี้จะถามทุกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวน้องมิวเลย
โอ้ได้เลยครับผม
ได้ทุกเรื่องไหม
ได้ทุกเรื่องเลยครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ปูก่อนแล้วกันเนาะเข้าวงการมาได้อย่างไร
อ่ะเบาๆก่อน
ก็เริ่มจาก cast โฆษณามาก่อนครับผม
อืม
อ๋อครับ
แล้วก็ไปถ่าย MV อะไรพวกนี้ครับ
อืม
จนมีเปิด cast ซีรีส์ก็เลยลองไป cast ดูครับผม
อ๋อ
อ๋อมาทางสายโฆษณา
ใช่ครับ
โอ้
ก็ทำมาหมดหรือยังคะ
ก็ยังไม่เคยเล่นหนังเลยครับ
เฮ้ยพี่ว่าไม่นาน
ไม่นาน
ผู้กำกับครับผู้จัดนะฮะ
<laughs>
<laughs> บอกเลยนะครับยังไม่เคยเล่นหนังนะฮะต้องรอนะ
<laughs> ครับผม
โฆษณามาซีรีส์แล้วก็มาแจมในครูเพ็ญศรีเป็นลูกครูเพ็ญศรีเป็นลูกในมัธยมมาเป็นลูกประถมมาเป็นลูกมหาลัยมาโอ้โหทุก
อืม อ๋อเป็นลูกของครูเลย
โอ้
อย่างเลย
เป็นยังไงครับเป็นลูกครูเพ็ญศรี
ต้องเอา ใช่บอยเพิ่งไปถ่ายกับพี่ตุ๊กกี้มาครับผมก็คราวนี้ก็เป็นอะไรนะครับ
เฮ้ยเป็นลูกจบปริญญาโทแล้ว
อ๋อเป็นลูกจบปริญญาโทตัวในบทเนี่ยเป็นลูกจบปริญญาโท
ใช่เป็นลูกจบปริญญาโท
เออ
แต่ได้ข่าวว่าชีวิตจริงของน้องคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคนทั่วประเทศรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ผมเนี่ยเพิ่งจะรู้เลยแหมเชยจริงๆเลย
อืม
น้องกำลังเรียนปริญญาเอกอยู่
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
สาขาอะไรคะ
วิศวะครับผม
วิศวกรรมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือเดี๋ยวก่อนนะคือแค่ว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะแต่นี่คือเรียนปริญญาเอกอะแล้วทำงานไปด้วยโอ้โหแล้วเอาเวลาแบ่งเวลายังไงครับเนี่ย
อืม ใช่
โหต้องวางแผนดีๆเลยครับแบบเป็น schedule เป็นเดือนอะไรพวกนี้ครับผมก็
วางตารางเลยใช่ไหม
ใช่ครับว่าวันนี้เราจะมีงานตรงไหนบ้างสามารถพักผ่อนตรงไหนได้บ้างแล้วก็เวลาที่เหลือเราเอาไปทำวิจัยเพิ่มครับผม
โอ
พูดง่ายๆคือปก้ติคนอื่นเนี่ยเขาวางตารางกันแค่งานพี่ตุ๊กกี้
ค่ะ
น้องต้องวางตารางพักด้วย
อืม
ใช่ไหมว่าจะพักวันไหนตอนไหนยังไงบ้าง
ใช่ครับผมเพราะว่าไม่งั้นก็น่าจะนอนไม่พอครับช่วงนี้
โอ้แต่ว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า24ชั่วโมงเท่ากับทุกคนแต่เขาจะทำงานหนักพอๆกับเรียนเลยนะ
โอ้ยสุดๆครับ เออ
เออมีคนช่วยแบ่งเวลาไหม
<laughs> ก็มี
คนดูคิวแบบว่าอย่างคุณแม่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีทีมสตูดิโอนะครับผมพี่ๆที่เป็นผู้จัดการเนี่ยเขาคอยจัดตารางเวลาให้ด้วยว่า
อืม
เขาจะคอยแบบจัดอาหารให้เลยว่าเช้ากลางวันเย็นต้องทานอะไรบ้างแล้วก็
อืม
อ๋อ
พาไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้ครับ
หน่อยไม่มีหน่อยมีขี้เกียจมีง้องแงงไม่อยากจะตื่นเลยไม่มีไหม
โอ้โห
ไม่มีนะสนุก
โอ้โหสุดยอด
อุ้ยโอ้โหสนุก
นี่ไงไม่แปลกใจว่าทำไมน้องมิวอะแฟนคลับเยอะมากเพราะว่าอยู่ใกล้แล้วพลังบวกของน้องเขาเยอะแบบนี้
อืม ใช่ อืม
เนาะ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปอย่าเป็นไม่ต้องคนทั่วไปแหละเป็นผมเนี่ยเจอทั้งเรียนเจอทั้งทำงานเนี่ยตื่นนอนมาแล้วโอ้ยวันนี้ป่วยดีไหมเนาะ
เออเออ
วันนี้จะอ้างอะไรดีไหมอย่างนี้นะน้องมิวนี่สนุกอ่ะ
เวลาที่เรามาเป็นนักแสดงแบบเต็มตัวแล้วนะเล่นซีรีส์ด้วยร้องเพลงด้วยต่างๆนานา ฝึกเพิ่มเติมไหมฝึกด้วยอะไรวิธีการ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของสายศิลปินนะครับผมก็ต้องไปเรียนร้องเรียนเต้นเพิ่มเติม
อ่า
ส่วนเรื่องงานแสดงอะโชคดีมากๆที่เหมือนเราได้โอกาสในการมาทำหลายๆอย่างเลยได้ฝึกไปด้วยอย่างมาเล่นกับพี่ตุ๊กกี้ได้ฝึกเยอะมากๆเลยครับ
อ๋อ ครับ
ฝึกความฮา
คือความฮาครับพี่
ขอบคุณมากเลยครับผม
ฝึกความฮาเอออร่อยนะใช่แต่ฮาด้วยเนี่ยจะดีมากเลย
จริง
เออนะแต่น้องเก่งนะเรียนรู้ไวนะฮะแป๊บเดียวนะถ่ายได้แบบเต็มที่เลยอ่ะ
ตัวเก่งเก่งเก่ง ใช่เป็นคนที่มาร่วมเล่นใน6ฉากครับจานและพี่เนี่ยชอบถ่าย
เนาะ อ่า
story แบบเล็กๆประมาณ3วิ เชื่อไหม ชั่วโมงถัดมาในอินสตาแกรมพี่
เป็นไงพี่
ข้อความเยอะมาก
มาเป็นร้อยๆใช่ไหมพี่
มาจากแฟนคลับแล้วตัวหนังสือไม่ใช่ภาษาไทยด้วยนะ
อ้าวเหรอครับ
ต่างประเทศเยอะมากแฟนคลับเยอะมากเลยส่วนมากมาแถบไหนคะ
มาจากที่ไหนเออประเทศอะไรบ้างครับเนี่ย
ๆโหถ้าส่วนใหญ่ผมว่า น่าจะเป็นโซนเอเชียก็เยอะครับผมทางฝั่งอเมริกาก็เยอะครับ
ครับ อ๋อ
ทางยุโรปก็มีครับผม
เล่าความประทับใจของแฟนคลับเราให้เราฟังหน่อยค่ะ
โอ้
ก็คือเวลาผมไปงานต่างๆเนี่ยครับเวลาไปอีเวนต์หรือว่าเวลาไลฟ์เนี่ยจะมีแฟนๆคอยสนับสนุนตลอดเลยอย่างเวลาไปอีเวนต์คือคนมาเต็มห้างเลยครับผมหรือว่าตอนไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นว่าคอมเมนต์เนี่ยมาเต็มไปหมดเลย
อืม
โอ
โอ้
แล้ว
้
โห
เวลาแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยเหนื่อยท้ออะไรพวกเนี้ยเขาจะมาให้กำลังใจเราแบบผ่านทางทวิตเตอร์ทาง
ครับ
IG ตลอดเวลาเลยครับผม
โอ้โหน่ารัก
นี่คือความน่ารัก
ไม่แล้วแฟนเข้าใจว่าทำไมแฟนๆเขาถึงน่ารักเพราะว่าตัวศิลปินน่ารักแฟนๆจะเป็นเหมือนกับศิลปินอันนี้พูดจริง
มิวจะเป็นคนที่ให้เกียรติแฟนคลับมากจะเป็นคนที่รู้เลยว่าเขารักเราทำยังไงให้เขารักเพิ่มนี่ยากนะแต่มิวทำได้
ๆครับ เออ จริงฮะอ่ะ ก่อนที่จะไปเรื่องเพลงครับอยากจะพูดอะไรตรงเนี้ยถึงแฟนคลับทั้งไทยทั้งเทศเลยนะฮะเต็ม
ใช่ค่ะ
อืมครับก็อยากจะฝากบอกถึงทุกๆคนนะครับผมก็ดีใจมากเลยคือไม่ว่าเราจะมาเจอกันตอนไหนแต่ตอนนี้เราได้เจอกันแล้วนะครับ
ที่เลย
ก็ต่อไปนี้ขอฝากผมด้วยนะครับผมและมิวสัญญาว่ามิวจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะสร้างสรรค์ผลงานมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับผม
นี
โอ้โห ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนคงคิดแบบนี้นะภูมิใจที่ได้เป็น
่
FC ของเขาเนาะ
ภูมิใจภูมิใจ
อ่ะพูดถึงซิงเกิลดีกว่า Season of You
เป็นคนที่ถ่าย MV แค่หน้าก็น่าดูแล้วอ่ะ พี่นะไปทำเป็นเรื่องราวนะตั้งแต่เช้าจนค่ำเป็นเรื่องราวไม่ค่อยมีคนดูเลยแต่เนี่ยหน้าอย่างเดียวคนดูเยอะมาก
เออจริงเออ
มาร้องเพลงได้ยังไง
ก็คือเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็ได้มาเป็นนักแสดงก่อน
ครับ
อ๋อ
ทีนี้พอช่วงโควิดเนี่ยเราเริ่มว่างเราก็เริ่มมาคิดว่าเอ้ยเราอยากแบบ
ครับ
อยากสานฝันตอนเด็กต่อ
ครับ
ก็เลยมาเป็นนักร้องไปฝึกร้องไปฝึกเต้นมาครับผม
อืม
ฝึกร้องยากไหมร้องเพลงกับการแสดงอะไรยากกว่ากันครับ
อืม เออ
คือของผมอะผมว่า การแสดงยากกว่าเพราะผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับผมแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราเป็นนักร้องเนี่ยเหมือนเราได้ถ่ายทอดความเป็นตัวเองถ่ายทอดเรื่องราวของเราออกมาครับ
โอ
แต่เนื้อ้หาของเพลงก็พี่ฟังแล้วก็คือให้แฟนคลับทุกคน
เออ
<laughs> ไม่ได้แบบ คือน่ารักมากอ่ะเป็นเรื่องราวที่แบบแฟนคลับดูแล้วรู้สึกว่าอุ้ยเขามอบให้ฉัน
น่ารักและเพราะ ใช่นะฮะและเพราะด้วยติดหู
ใช่
ใช่ใช
ด้วยเพลง่ก็ดีนะฮะศิลปินไม่ต้องพูดดีอยู่แล้ว
เออ
แต่วันที่20กันยายนนี้
มีงานอะไรเขาบอกว่าใหญ่มากนะคะ
เออ
ใช่ครับผมเป็น first showcase ของผมครับผมชื่อว่า MSS Across the Universe Showcase Presented by Nissin ครับ
ครับ20กันยายนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครั้งแรกเลยไหมคะ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้หลังจากที่เป็นศิลปินมาแล้วก็ได้เป็น
ครับ
showcase แรกเลยครับผม
คือพูดได้เลยว่าเขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตได้เลยนะ
ก็กึ่งๆเลยนะ
ใช่ ใช่เพราะว่า
ฮะตอนนี้ต้องเตรียมตัวแบบซ้อมซุ่มซ้อมมาเต็มที่
ใช่ครับผมเพราะว่าเพลงก็มีจัดสองรอบมีรอบบ่ายกับรอบเย็นครับผมซึ่งทั้งสองรอบเนี่ยเพลงก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
อ๋อครับ 2รอบอ๋อเพลงไม่เหมือนกันนะฮะ
โอ้ เอา
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ต้องดูทั้ง2รอบอะสิครับเนี่ย
แล้ว
ใช่สิครับผม
บางคนก็เหมาเลยน้องสองรอบเลยเพราะว่าเพลงไม่เหมือนกัน
เออ เอออยากรู้แล้วพี่ที่ไหนยังไงความพิเศษเป็นยังไงและชมได้กี่ช่องทางเต็มที่เลยครับน้องมิว
ครับก็จัดที่สยามพิฆเนศครับผมที่สยามวันครับก็สามารถมาทั้งเป็น physical กับออนไลน์ด้วยก็คือมีบัตรหน้างานแล้วก็สามารถดูรับชมทางออนไลน์ได้ด้วยครับผม
อ๋อสำหรับแฟนๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยเนาะ
ใช่ครับ
ก็สามารถชมออนไลน์ได้นะฮะอ่ะซื้อบัตรได้ที่ไหนยังไงคุณผู้ชมฟังดีๆครับ
ครับผมสามารถซื้อบัตรได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับวันที่ 5 กันยายนนี้เริ่มขายบัตรเวลา 10 โมงครับผมก็บัตรก็จะมีราคา 3,500 3,000 2,500 แล้วก็ 1,800 ครับส่วนทางออนไลน์เนี่ยก็จะราคา 799 บาทครับผม
โอ้โห พี่5กันยายน10โมงผมเชื่อไม่เกิน5นาทีคอยดูปรากฏการณ์
วันเสาร์ บางทีพี่อาจจะไม่นอนตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่4แล้ว
รอซ้อมเหรอครับพี่ซ้อมกดจองนะ
สอง กลัวกลัวเออพ่อพี่ไปกันเยอะไงเออ
อ่ะ เตรียมตัวกันให้ดีนะฮะทั้งรูปแบบแบบไปจริงๆที่โรงละครแล้วก็
อืม
ชมออนไลน์ก็ได้2 ช่องทางเลยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แต่วันนี้เรามีน้ำจิ้มอีกครั้งหนึ่งอยากจะฟังเสียงน้องสดๆอีกครั้งได้ไหมอะน้องมิว
ได้สิครับผม <laughs>
โอ้ นะฮะเพราะฉะนั้นยกเวทีนี้ให้มีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs>
ขอบคุณครับผม
เชิญครับ
เชิญครับ
เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจเป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณครับผม
เป็นยังไงล่ะน้ำจิ้มจริงๆอ่ะรู้สึกอยากฟังต่ออ่ะ
บอกตรงว่าพี่เคลิ้มมากเลยนะ
เออ
เคลิ้มรู้เลยว่าทำไม คนอยู่ใกล้เลยได้ยินเสียงมิวถึงรัก
ใช่ไหม
จริง
นะฮะ
มันนุ่มนวลมันสบายใจอ่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปฟังเต็มๆนะน้องมิว
ครับผม
ตามไปเลยนะฮะกับ MSS Across the Universe Showcase Presented by Nitchin นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งสถานที่จองบัตรที่ไหนวันไหนยังไงเชิญครับ
ค่ะ
ครับผมก็สถานที่คือที่สยามพิฆเนศสยามวันครับผมสามารถจองบัตรได้วันที่ 5 กันยายนนี้นะครับเริ่ม 10 โมงจองได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับบัตรก็จะมีราคา 3,500 3,000 2,500 แล้วก็ 1,800 ส่วนบัตรออนไลน์เนี่ยราคา 799 บาทครับผม
นะฮะก็
ราคาเดียวเลยเนาะ
ใช่เลยนะครับตามดูรายละเอียดได้เลยนะที่ Facebook ของ Bex Concert ด้วยนะฮะผมเชื่อว่าแป๊บเดียวนะเช้าวันเสาร์อย่างที่บอกย้ำอีกครั้ง 5 กันยายน
ใช่แล้วค่ะ
10 โมงเช้าคุณผู้ชมอยู่หน้าจอนะฮะ FC ของน้องมิวนะฮะ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนนะครับต้องรีบกันเลยนะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
ฮะแล้วใครที่จองบัตรได้ก็ไปเจอกันวันจริงนะครับ 20 กันยายนนี้นะฮะอยากไปจังเลยอยากขอบัตรได้ไหม ไม่
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวพี่จองให้เดี๋ยวพี่จองให้
ได้ ต้องจองห้ามขอกัน
แฟนคลับต้องจองสนับสนุนค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับวันนี้นะฮะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องมิวสุประสิทธิ์ขอบคุณมากเลยนะคร
น้องมิวขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากเลยครับผมัขอบคุณมากเลั
บ
บ
ยครับผม
ขอบคุณมากเลยนะฮะไปพบน้องกันได้นะครับที่ MS Across the Universe Showcase Presented by Nitchin นะครับวันนี้เรา3คนและทีมข่าวห้องข่าวบันเทิงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจเป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอย